สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่าน มื้อนี้ผมมาอย่างกับเบียร์เฮามาอย่างกับนี่
ไม่เอาหนูครับ
มื้อนี้ผมมาแอลหนูกับ พี่ใหญ่นะครับคุณ เรากำลังไปแอลอยู่ตอนนี้ พี่ๆครับ ก่อนจะชมคลิปเต็มดูหน้าไอเบียร์ก่อน บอกพี่ๆนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในโลก อะไร
กดสแววครับ
กดทุนแนว
กดห้างกดห้ามรถ
อะไรนะ
กดห้ากดห้าน
กดห้ากดห้านโอเค ไปชมคลิปเลยครับ คุณเดี๋ยวผมพาไปถ่ายเอาเรา กำลังเอวอยู่เดี๋ยวไปกวนเราอะไร รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง จอบเพิ่นอยู่นะเพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่น ระเบียบปะ เสียงดังบ่อยนะครับ แล้วตอนเพิ่นได้หนูเขาจึงเดินไปหาเพิ่น เพิ่นบ่ให้เสียงดังนะครับพี่ๆต้องอยู่ไกลเพิ่นก่อน นั่งถามมันอยู่นะครับ รอชมอย่างเดียวเลย บรรยากาศ เหมือนหมอกแห้งมากครับ ย่อยใส่หัวปอกๆอยู่ตอนนี้ นี่มันน้ำเหนียวอ่ะ รอชมครับรอชม รอลุ้นครับ ส่งคืออยู่มั้นี่ ของดีครับพวกของดีมันนำมัน พกติดตัว มาใหม่ ประมูลได้ มีดหมอหลวงพ่อเพี้ยน มีดหมอ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับดู ยังสวยเลยครับ ของดี ติดตัว เวลาออกบ้านตอนคืนครับจะได้อุ่นใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เอา นอนนอน นอนกลางทุ่งนานะครับ มันโกนดิ เอา เดี๋ยวผู้ใดให้กันบ้าง ฮะ
คือ
อะไรก่อน
อันนี้เป็น
ตั้งแต่ท่านมึงว่า ว่าแต่ไหน เอื้อนอื้ออยู่น่ะ ว่ามันโกน
ว่า
เอาอีหลี ฟังไหมถ้าฟังถ้าฟัง ถ้าฟังเด้อ เงียบๆเบิ่ง
อัน แล้วนอน
ตื่นหมด ได้บ่
เอาหมวกไปยืมเลย
เอาไง
หมดไฟบ่เมียมึง
เดี๋ยวผมนอนซุ่มดาวถ่ายครับ
เออได้
โอเค หมดไฟ
เอาบ่มีน้ำมันตินี่
แม่นครับมันเป็นแบบมัดไอ้มาจากไหน
เอานั่นเด้แนวมัดมา
เอา กำลังนอนฟังเสียงเบียร์โกนอยู่
เดี๋ยวนี้
คือบ่
โอ้บ่ฮอดนี่กัดขวดขวดมัน สู้เซว่ะแต่ว่าอยู่พ้นนี่มี
แม่นควายงามเลยอยู่นี่
ไอ้เมืองแล้ว
เห็นบ่แต่ว่าห้อยบ่วงเขาก็มีเด้ เขาใส่บ่วงพร้อมอยู่นั่น
ธรรมดา
ผมรอเบิ่งแล้วแต่มันบ่ถือดอกคันถือผมปลดเอาเลยแล้ว
ไว้เอาลักบ่วงเลยเหรอ
ติดบ่วงวนบ่วงหมดแล้ว
เออรอเบิ่งเดี๋ยวมันเห็น2-3หลังอยู่
เขียนอันเส้นมังอันแนวไม้มันไว้พร้อมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เห็นไฟไหมแล้ว
บอกนะไม่พอใจเจอกันได้
กูนี่แหละเอาไฟมาติ
ลงซื้อไปใครก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวกันได้เดี๋ยววันนี้เราเรียนไปไทย
ไม่ ไอ้มาต้องได้น้อง
โอเค
ลูกศิษย์สังทองมา นี่ยังวะ โอ้สายนี่มัน ไม่ใช่สายมัดนี่
ใส่มาเดียวแล้ว
งั้น
บ่แล้วมันเอามัดอันนี้ดึงขึ้นพร้อมวะ
แล้วปรับเอาแกงบางอย่างดีเลยนั่น สอดแจงปัดเลยเนาะ
อ่อนสุดเลยทีนี้
แม่น
ไอ้เราสิเปลี่ยนสีนั้นบ่ว่าสีแดงบ่มาสีขาว
ไปแล้วครับ พี่ใหญ่เพิ่นแอวอยู่ทางพุ่นครับ เดี๋ยวผมจะหาอยู่ทางนี้ท่า มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้จะได้จักแต้มครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2 บ่เจอหรอก พักเมื่อยก่อน พี่ใหญ่ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ไกลจาก ผมนี่ก็ประมาณสัก20 กว่าเมตรนะครับ ปล่อยเราแอลคนเดียวนั้น เดี๋ยวไปกวนเพิ่นอยู่ไกลบ่ได้ครับ ผมก็ได้วิธีไปหาเถาวัลย์ผูกนอน ไม่เจอนะครับ วันนี้รับแล้ว เดี๋ยวรอชมตอนที่เพิ่นเอิ้นไปหานะครับ อะไร
มันบิดน้ำมันก็ตกใจวะ โอ้โหเนี่ยกัด
ตกข่าวให้มัน
ไอ้ปลาหมึกก็มันโดด
โอ้ นี่คือขวยนี่ไง
มันถึงไฟแล้วมันดีแล้ว กูตกใจกันเนาะ
มันหยอกกันปฏิกรรมด้วยมันย้อนรถนิดนึง
ยังไงดอก
มันเดินตามไปครับคุณ ดูไกลๆครับ พี่ๆครับ <coughs> การล่าหนูมื้อนี้ กะ แต้มกะศูนย์นะครับ แต่กะม่วนครับที่มีอ้ายมีน้องไปนำไปเล่นกันม่วนดีครับ กะ หนูมันบ่ออกนะครับมันล่มพร้อมพี่โตยแล้วว่าหนูมันล่มมันเลยบ่ออก แล้ววันนี้ ตอนก่อนสิกลับบ้านนี่ ฝนตกพร้อมนะครับ พากันฟ้าวเลยคือแล่นขึ้นรถว่าซั่นฝนตกพร้อม แล้วหนูก็บ่ได้ แล้วบัดนี้พอดีก็ มาฮอดบ้านพี่ตุ้ยก็พี่ตุ้ยแล้วก็ พากินข้าวอยู่เรือนเราก่อนครับกินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันครับผม ก็เพิ่นก็เฮ็ดทอดไข่กับต้มไข่สู่กินนะครับอ้ายใหญ่เลา ย้านน้องนุ่มเมื่อยย้านน้องนุ่มมื้อนี้ย้านน้องนุ่มหิว ก็เฮ็ดให้กินครับ พี่ๆครับ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ไปติดตามชมบอมโคตรเท่คลิปหน้า โอเคบ่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางกลับย่างศรีสุราษฎร์นะครับ เพราะว่าผมมี ไอ ออเดอร์ส่งปลาอยู่จันทบุรีครับ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ